ทั้งเล็บทั้งหนัง ตัดเข้าไปในเนื้อเล็บเยอะเกินไป แต่ที่เจ็บนี่ไม่ใช่เล็บขบนะ
เนื้อ
ค่ะ เนื้อตรงนี้มันฉีก
มันบวม
บวมแล้วฉีกตรงเนี้ย แดงๆเนี่ย
ตัดเองบางทีเป็นเส้นออกมาเลยครับเฮีย
อุ้ย
เอานั่นไปอยู่ใส่ฮะขวดที่ปากกาเขาอยู่ใส่ฮะ อ๋อ
เอาไปเอา
เดี๋ยวนะคะหาทิศทางก่อน ใจเย็นๆค่ะไม่ขึ้น เอาโอเคเลยมันบ่นั่น
อย่างนี้ถือว่าเยอะกว่าสาวนั้นไหมเยอะกว่าคนนั้นไหม
มันไม่เหมือนกันนะคะคุณ อันนี้คือตัดเข้ามาในเนื้อเล็บแล้วก็ เนี่ย เล็บมันจะต้องเต็มมาถึงตรงนี้
ครับ
แต่เราตัดเข้ามาในตรงนี้เยอะเกินไปค่ะ พอทีนี้เนื้อเล็บเนี่ย รากเล็บมันมาทางนี้ เราดันไปเข้าลึก
มันเหลือน้อยไง
มันก็เลยเป็นปีกมาฝั่งเนี้ยค่ะ เนี่ย
อ๋อ
เป็นปีกมาตรงเนี้ยเนี่ยดำๆเนี่ย เล็บนะเนี่ย แทนที่เขาจะยาวออกมาเต็มถึงตรงเนี้ย แต่ที่เจ็บคือคุณไปตัดโดนหนังข้างบน มันก็เลยทำให้เนื้อตรงนี้มันอ่อน นะคะ ขอสมาธิก่อน อืม คนละแบบกัน
อืม
อืม
อ๋อ
ร่วงลงไปแล้ว
อืม
อื
อืม
ม
อะไรอ่ะค่ะ
ขาด
ส่วนนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยตัดเนี่ย
เจ็บนะนี่จะบอกให้
อืม เออเออนี่ออกแล้ว
อุ้ย
กระถาง เย่ อายุ
สต็อปกล้องก่อน